สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Growth นะครับ ผมเป็ดสายัณห์นะครับ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของจิตวิทยานะครับ ในการที่เราจะเพิ่ม Conversion Rate นะครับ หรืออัตราการซื้อในเว็บไซต์ของเรานะครับ โดยเฉพาะกลุ่มเว็บที่เป็น e-commerce เนาะ นี้เนี่ยมันจะเป็นตอนต่อเนื่องที่ตอนที่สามนะครับ เราลองมาดูว่า เอ๊ะ ตัวที่เป็นเรื่องของจิตวิทยานะครับ จะประยุกต์ใช้อย่างไรนะครับ กับเรื่องของการทำให้อัตราการซื้อสูงขึ้นสำหรับลูกค้าเรานะครับเก็บไปดูกันนะครับ ข้อ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการค้นหาในเว็บไซต์นะครับ อย่าลืมว่าจริงๆแล้วเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งของของลูกค้าเราอะ ค้นหาสินค้าในเว็บไซต์นะครับ ดังนั้นปุ่มค้นหานะครับ หรือฟังก์ชันในการ search ในเว็บไซต์เราอะครับ ที่เป็น Insight Search นะครับ ต้องดีนะครับ การ search เนี่ยมันสามารถที่จะพิมพ์แค่ สองสาม อัน อ่า สองสาม คำ แล้วก็ recommend นะครับสามารถที่จะเจอผลการค้นหาที่ recommend มาได้เลยอัตโนมัติอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ถ้าเราใช้พวก WordPress อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมี plugin ที่สามารถที่จะ search ได้ทั้ง Product search ได้ทั้งตัวที่เป็น Post นะครับ search ได้ทั้งเว็บเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับการที่จะทำให้ ลูกค้าสามารถที่จะค้นหาสิ่งต่างๆในเว็บไซต์ได้ตามต้องการ เพราะแน่นอนแหละครับ การที่มาที่หน้า home หรือหน้า landing page หน้าใดหน้าหนึ่งเนี่ยเขาคงจะมีความต้องการที่มันหลากหลายกันนะครับ เขาก็อาจจะมีการค้นหาหรือบางคนเนี่ยเคยมาเจอเว็บไซต์เราหนึ่งครั้งแล้วแล้วออกไปเนาะแต่จำชื่อเว็บเราแล้วเข้า direct มาอีกครั้งหนึ่งแน่นอนมาที่หน้าแรกเขาอาจจะไม่ได้เจอ landing page นั้นแล้ว เพราะว่า landing page นั้นเป็น landing page ที่เราไว้ใช้มี advertising ครับ ตัวที่เข้ามาหน้า home ก็ต้องสามารถ search ค้นหาสินค้าหรือบริการของเราได้ทั้งหมดทั้งมวลเช่นกันนะครับ ข้อต่อมาก็คือข้อ สิบสองเนาะก็คือในเรื่องของตัวกรองฟิลเตอร์ในการหา Product นะครับ เพื่อให้ลูกค้าทำไมครับ สะดวกในการที่จะ categorize หรือแบ่งหมวดหมู่แน่นอนครับ สมองของเราชอบในเรื่องของการที่เราจัดหมวดหมู่ให้มันถูกต้องนะครับ เช่นกลุ่มสีนะครับ ถ้าเกิดเป็นสินค้าที่เป็นแฟชั่นก็คือแบ่งสีนะครับ หรือแบ่งวัสดุของสินค้า หรือแบ่งประเภทหมวดหมู่นะครับ เป็นต้น พวกนี้สำคัญกับเรื่องของการตัดสินใจซื้อมากๆนะครับ เพราะว่าลูกค้าง่ายไม่ต้องคิดเยอะเข้ามาดูแล้วรู้เลย แล้วเจอหาเจออย่างรวดเร็วนะครับ สามารถเปรียบเทียบได้ง่ายนะครับ มีขั้นตอนในการเปรียบเทียบที่รวดเร็วไม่ยุ่งยาก อันนี้แน่นอนก็คือมีตัวเลือกที่ทำให้เขาสามารถตัดสินใจซื้อได้ง่าย โดยที่ไม่ต้องส่งไปที่ New Brain หรือต้องให้ New Brain ทำงานหนักนะครับ ประมาณนั้น สามารถตัดสินใจซื้อได้อย่างรวดเร็วนะครับ ไม่เปลืองพลังงานของสมองส่วนที่เป็น New Brain นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อ สิบสองเนาะต่อมานะครับ เรื่องของเว็บต้องโหลดเร็วนะครับ ข้อ สิบสามเนาะก็คือ เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยความคาดหวังของลูกค้าเนี่ย ในการที่จะเห็นเว็บไซต์ขึ้นมาเนี่ยรู้ไหมครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่ จริง ๆ แล้วเนี่ยคือ สอง วินาทีนะครับ ก็คือเปิดเว็บไซต์ปุ๊บลูกค้ากดปั้ง ลูกค้านับในใจแบบที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะครับ หนึ่ง สอง เว็บไซต์ต้องโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่งั้นเนี่ยลูกค้าก็จะมีโอกาสที่จะปิดไปได้เลยนะครับ ตั้งแต่ยังไม่เห็นตัวที่เป็น detail หรือยังไม่ได้ first impression ในการเห็นเว็บไซต์เราเลยด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความสำคัญของทำอย่างไรทำให้เว็บนะครับมันโหลดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็จริงๆเราสามารถเช็คเว็บไซต์ได้นะครับ อาจจะ search ใน Google เนาะก็คือ Test Speed เว็บไซต์ซึ่งมันเป็นเครื่องมือของ Google ในการวัดเนาะว่าเขาก็จะให้คะแนนนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น สอง หมวดนะครับ ก็คือหมวดที่เป็น มือถือนะครับ แล้วก็หมวดที่เป็นในลักษณะของหน้าจอนะครับ ที่เป็นพวกโน้ตบุ๊กเดสก์ท็อปต่างๆนะครับ ประมาณนี้ก็อัตราจะไม่เท่ากันนะครับซึ่งแน่นอนนะครับ ปัจจุบันนี้ลูกค้าเราอะครับ ใช้มือถือเป็นหลักนะครับ บางเว็บบางบางเว็บไซต์เนี่ยหรือบางลูกค้าที่เป็นบางธุรกิจนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์มาจากมือถือหรือ mobile เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับเรื่อง Speed on Mobile นะครับ เป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็รองลงมาก็คือ Speed on Desktop นะครับมันมีเรื่องของการ Optimize ซึ่งมีdetail ค่อนข้างเยอะนะครับ หลาย ๆ ครั้งอาจจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ เพราะว่ามันจะเป็นในเรื่องของ embed code ต่าง ๆ นะครับ หรือการใช้ที่เป็น WordPress ก็ต้องเลือกเรื่อง plugin ในการ optimize ให้มันเร็วขึ้นนะครับ เรื่องทางรูปภาพเรื่องของ ซี เอส เอส โค้ดโค้ดต่าง ๆ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ detail แต่วันนี้เรารู้ไว้ก่อนนะว่า speed มีผลกับเรื่องของการตัดสินใจนะครับต้อง เอาจริง ๆ ก็คือ สาม วินี่ก็ยังก็ยังผ่านนะครับ ก็คืออย่าให้มันช้าจนเกินไปนะครับ ถ้าไปสักหกเจ็ดวิแล้วเนี่ยก็แน่นอนครับปิดแน่นอนนะครับ ก็ต้อง test เว็บไซต์เราให้ดีด้วยเนาะ ต่อมาก็คือ Live Chat นะครับ ตอนนี้ขาดไม่ได้เลยเนาะ มันจะต้องมี Live Chat อยู่ที่อยู่ที่เว็บไซต์เรานะครับ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่า ถ้ามี Live Chat ลูกค้าจะกลับมานะครับ แล้วก็ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้า มี Live Chat เนี่ยให้ข้อมูลในการตัดสินใจซื้อเขาจะซื้อ โอเคไหมครับ นั้นอันนี้มันคือมีผลกับกับเรื่องของความมั่นใจทำไมต้องมี Live Chat มี Live Chat เพราะว่า โอเบรนของเราเนี่ยเราอยากที่จะเขาเรียกว่า trust นะครับ ว่ามีคนจริงๆ มีดูมีคนดูแลจริงๆเนาะแล้วก็หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเรามีปัญหาเราก็อยากที่จะมีคนเข้ามาคอยให้ความช่วยเหลือนะครับ ประมาณนั้น อันนั้นต่อให้ Live Chat เรามี bot มารับก่อนนะครับ แล้วก็มีคนเป็นคนจริงเนี่ยมามาพิมพ์มาแชทเนี่ย ซึ่งโดยส่วนใหญ่ครับ user รู้อยู่แล้วแหละนะครับว่ารับด้วย bot นะครับ แล้วก็ แต่ว่าถ้าเกิดมีมาเรื่องของบอทส่งต่อให้แอดมินว่าถ้าเกิดเมื่อไรก็ตามที่เขาต้องการคุยกับแอดมิน เพราะว่าบอทไม่สามารถตอบคำถามเขาได้นะครับ อันนี้ต้องเร็วนะครับในการเข้ามาชาร์จนะครับสำหรับที่เป็นแอดมินนะดังนั้นเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของ Live Chat และ Workflow ในการที่จะรับช่วงต่อในการที่จะ service ลูกค้าต่อจากบอทนะครับ อันนี้เป็นในเรื่องของความสำคัญมากๆนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มคนยิ่งเป็นคนไทยด้วยเนี่ยครับโดยส่วนใหญ่บางทีเขาตัดสินใจซื้อไปแล้วนะ แต่บางทีทักมานิดนึงก่อนนะครับ กลัวว่าไม่มีตัวตนนะครับ กลัวโดนหลอกนะครับ แน่นอนโอเบนมีความกลัวเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับดังนั้นอย่าลืมใส่ Live Chat ไปด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เรื่องของการแบ่งพื้นที่สำหรับการทำโปรโมชั่นนะครับ จะมีแถบคำว่าโปรโมชั่นหรือมีแบนเนอร์โปรโมชั่นนะครับ บอกว่าเวลาเราเข้ามาในเว็บไซต์นะครับ ตาเราอะครับตาของลูกค้าจะมองหาตรงไหนโปรโมชั่นตรงไหนลดราคานะครับสี่สิบ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าเนี่ยกำลังมองหาสินค้าลดราคานะครับ แล้วก็ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยมองหาที่เป็นโปรโมชั่นนะครับลดราคากับโปรโมชั่นไม่เหมือนกันนะครับลดราคาแน่นอนแหละลดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปนะครับลดสินค้าที่เขามองอยู่เนี่ยมีลดราคาไหมนะครับถ้ามีเขาจะรีบตัดสินใจซื้อเลย แต่โปรโมชั่นมันอาจจะเป็นในเรื่องของหนึ่งแถมหนึ่งหรือโปรโมชั่นอะไรก็ว่ากันไปที่เป็นในเรื่องของการ bundle นะครับการเพิ่มตรงนี้นะครับก็อย่าลืมว่าในเรื่องของการมีโปรโมชั่นพวกนี้มีพื้นที่ตรงนี้จะทำให้ลูกค้าไปเลือกซื้อสินค้านะครับแล้วก็ซื้อสินค้าที่มากขึ้นนะครับเราก็ตัดสินใจซื้อได้เร็วขึ้น ต่อมานะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือในเรื่องของการนำเสนอสินค้าพ่วงนะครับ ก็คือเพิ่ม basket size เนาะเพิ่มยอดขายจากการที่เอสินค้าของเราเนี่ยมันสามารถใช้คู่กับอะไรได้บ้าง เช่น ถ้าเป็นกรณีที่เป็นมือถือนะครับ มีเคสซื้อพ่วงไปเลยไหมนะครับ มีลำโพง มีหูฟัง มีaccessory ต่างๆ ที่มันมันใช้ด้วยกันได้ครับเซตเป็นเซต bundle ให้เรียบร้อยดังนั้นซื้ออย่างเดียวเนี่ยอาจจะได้ราคาหนึ่ง แต่ถ้าเกิดซื้อแบบที่มีตัวที่เป็น Product ตัวอื่นพ่วงไปด้วย แล้วมีความคุ้มค่าใส่ความคุ้มค่าลงไปนะครับ สิ่งนี้จะทำให้ลูกค้าเนี่ยหนึ่งตัดสินใจซื้อเพิ่มนะครับทำให้เพิ่มยอดขายได้เนาะนั้นอัตราของ conversion rate นะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็ basket size เพิ่มขึ้น มันก็หมายความว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือเราได้เงินหนึ่งครั้งนะครับ ในการที่ซื้อลูกค้าลูกค้าซื้อสินค้าครับ ก็จะได้เงินที่เพิ่มขึ้นในหนึ่งครั้งนั้นด้วยนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยผมเจอนะครับในการทำ e-commerce ครับ ลูกค้ากดซื้อสินค้าที่เป็น relate product หรือสินค้าที่เรา recommend ในหมวดหมู่เดียวกันนะครับ ผมว่าอัตราสูงค่อนข้างเยอะเลยจากประสบการณ์ที่เจอมานะครับ สินค้าที่ทำไว้เป็น relate product ครับลูกค้าซื้อนะครับ เราจะ add ตอนที่ลูกค้าดูรีวิวของ product ดู รายละเอียดของสินค้าอยู่นะครับ ก็ได้ หรือตอนที่ลูกค้ากดใส่ตะกร้าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วไปที่ตะกร้าครับ หน้าของตะกร้าก็จะโชว์ Product ที่แนะนำนะครับ ให้ซื้อด้วยกันไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยกดซื้อเพิ่มนะครับ ต่อให้ไม่ได้มีโปรโมชั่นแถมอันนี้นี้นี้เนี่ยก็ยังกดนะครับ แต่ถ้าเกิดมีโปรโมชั่นที่มีราคาพิเศษถ้าซื้อเป็นชุด เซตนี้ อันนี้ก็จะทำให้ตัดสินใจซื้อง่ายขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับของเรื่องของการใช้จิตวิทยาในการเพิ่ม conversion rate ในเว็บไซต์ e-commerce นะครับ ก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วคือตอนที่สามนะครับ ใครยังไม่ดูตอนที่หนึ่งตอนที่สองก็ไปย้อนดูได้นะครับ อันนี้ก็จะสามารถที่จะแชร์ให้ทีมงานดูพวกนี้ได้จะได้ไม่ต้องอธิบายเองเนาะ แล้วก็กดติดตามนะครับ แล้วก็กด กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพราะว่าเราจะมีคอนเทนต์พวกนี้ครับทุกวันนะครับ ให้เอาไปศึกษาสำหรับการที่จะทำให้การตลาดออนไลน์ของทุกๆท่านนะครับ มีเรื่องของประสิทธิภาพมากขึ้น มียอดขายที่เพิ่มขึ้นนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ